สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holidear นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่เกินความตั้งใจเดียไปสักพักหนึ่งเลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเดียตั้งใจว่าพอเดียใช้น้อง iPhone 16 Pro ครบ 1 เดือนเดียจะมารีวิวความรู้สึกให้ฟัง แต่ว่าเอาจริงๆนะวันนี้มันน่าจะประมาณเกือบ 45 วันแล้วค่ะ พอเดียมารู้ตัวอีกทีนึงอ่ะเฮ้ยทำไมวันเวลามันถึงผ่านไปไวมากๆไวพอๆกับเงินที่ออกไปในบัญชีเลยค่ะ แต่ก็ดีแล้วเหมือนกันยิ่งเราใช้น้องมานานขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็จะยิ่งมีความรู้สึกที่อัดอั้นในใจมากขึ้นเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบในตัวน้องนะคะ และได้คิดว่าหลาย ๆ คนที่มาใช้ iPhone 16 เหมือนกับเดียแล้วเนี่ยก็น่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากคลิปนี้ไปเหมือนกัน โอเคงั้นไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวมาเริ่มฟังความในใจที่แสนอัดอั้นของเดียกันเลยดีกว่าไหมปะค่ะปะค่ะไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดียขอเริ่มจากโหมดวิดีโอก่อนละกันนะคะสำหรับคลิปนะคะที่เดียใช้ถ่ายจากเครื่อง iPhone 16 Pro นะสำหรับความรู้สึกของเดียแล้ว เดียพอใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพนะคะ ที่มีความคมชัด แล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวภาพแบบนี้มันก็ดู smooth ตานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าภาพอะชัดแล้ว แต่ใจที่เรามีให้เธออะชัดกว่า เพราะอย่างเมื่อก่อนเวลาที่เดียต้องการจะถ่ายคลิปเพื่อนำเอาไปใช้งานแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เดียจะชอบถ่ายจากกล้องมากกว่า เนื่องจากว่า detail ของกล้องมันก็จะเก็บรายละเอียดได้มากกว่านะคะ รวมไปถึงในเรื่องของเสียงด้วยเนอะเพราะอย่างเวลาที่เราใช้โทรศัพท์ไปถ่าย vlog อะไรแบบนี้เสียงบรรยากาศเก็บหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงมอไซค์เสียงรถคือมีทุกเสียงเลย โดยเฉพาะเสียงจากหัวใจเธอ เอาอีกแล้ว ว่าตั้งแต่มีเครื่องนี้เดียเลือกที่จะหยิบมันมาถ่ายคลิปเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเนาะว่าในกลุ่ม iPhone 16 Pro เนี่ยนะคะเขาจะมีการใส่ไมโครโฟนมาถึง 4 ตัวด้วยกันทำให้มันมีเทคโนโลยีในเรื่องของการปรับจูนเสียงแต่งเสียงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดึงเสียงบรรยากาศลงมา แล้วก็เน้นที่เสียงตัวบุคคลมากขึ้นนะคะ
โอเคตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันดีกว่านะคะสำหรับ iPhone 16 Pro เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คือบรรยากาศมันก็เงียบด้วยแหละ แต่เดียคิดว่าถ้าเดียปรับเสียงอ่ะมันต้องดีมากๆเลย
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนค่ะที่ต้องขอชมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าดีวงเล็บเหมือนเดิมก็คือในเรื่องของกันสั่นนะคะ คือเดี๋ยวเดียจะเปรียบเทียบนะคะ ภาพที่ถ่ายในสถานการณ์เดียวกันเอามาให้ดูเลยนะคะ ระหว่าง 15 กับ 16 นะคะสำหรับเดียเดียก็รู้สึกว่า 15 เขาก็ทำมาได้ดีอยู่แล้ว และ 16 ก็ยังทำมาได้ดีเหมือนเดิม หรือ 12 ก็ยังทำมาได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆ หัวใจเรายังสั่นมากกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้อีก ข้อนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากสำหรับใครต้องการจะนำเอาโทรศัพท์ไปใช้ถ่าย vlog โดยที่เราไม่ต้องมาใส่ gimbal หรือว่ากันสั่นเพิ่มเลยค่ะทุกคนเลิศแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะว่าเดียเพิ่งค้นพบว่ามันถ่ายมาแล้วสวยมากๆ ก็คือการถ่ายภาพตอนกลางคืนค่ะ คืออย่างเมื่อก่อนเวลาที่แบบพอตกพลบค่ำฟ้าท้องมืดแล้วเนี่ยเดียจะไม่เลือกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยนะเดียกลัวว่าเดียจะติดที่ ยศแต่เดียเพิ่งค้นพบว่าการถ่ายคลิปการถ่ายภาพโดยการเปิดแฟลชค้างไปด้วยอ่ะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เดียถ่ายจากกล้องหลังนะคะ แล้วก็ถ่ายในรถตอนประมาณ2 ทุ่มนะคะ แล้วก็เปิดแฟลชไปด้วยค่ะ คือภาพที่ได้อ่ะโอ้โหสวยมากแล้วก็ดู smooth ตามากนะคะ หมายถึงกล้องนะคะ ไม่ได้หมายถึงคน มองบนย่างมองบนย่างอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ผ่านเรื่องอวยของกล้องวิดีโอไปแล้วนะคะ ถามว่ามีเรื่องที่ขัดใจไหมมีสิจ้าโยนแปรงมาเลยจ้าสำหรับเรื่องแรกนะคะ ทุกคนที่บอกเลยว่าก็แอบขัดใจนิดๆละกันจะเป็นในเรื่องของการปรับเลนส์กล้องของเขาค่ะ ใครใช้กลุ่ม Pro แบบนี้มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เลนส์กล้องใช่ไหมแต่เดียเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปในลักษณะที่แบบว่าอ่ะค่อยๆซูมภาพเข้าไปเรื่อยๆเดียรู้สึกว่า mood and tone คลิปที่มันได้มันดูแบบว่าตึงตึงดีอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เดียถ่ายในลักษณะแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนเลนส์กล้องอะภาพที่ได้มันจะมีความแบบฟื้อตึกตึกตึกอ่ะกดถ่ายใหม่ก็ได้ตึกตึกตึกทุกคนเข้าใจเดียปะแล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาถ่ายใหม่เพื่อให้ภาพที่ได้เนี่ยมันดู smooth มากกว่าเดิม ซึ่งเดียคิดว่าสำหรับใครที่ชอบถ่าย story แนวนี้นะคะ หรือว่าชอบถ่ายคลิปสไตล์แบบนี้นะคะ ก็น่าจะมีขัดใจแบบเดียบ้างแหละเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แอบขัดใจนิดนึงก็คงจะเป็นในเรื่องของโหมด macro นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเดียรู้สึกว่าโหมดเนี้ยเป็นอะไรที่ถ่ายยากมาก บางจังหวะถ่ายออกมาก็ดูเหมือนจะสวยนะ แต่บางจังหวะถ่ายออกมาก็ไม่สวยเลย ดูเบลอๆดูภาพไม่ค่อยชัดยังไงก็ไม่รู้ แล้วหลายๆครั้งที่พอเดียหงุดหงิดใจเดียก็จะแบบอ่ะเลิกกดปิดไปเลยนะคะ ซึ่งเดียว่าข้อนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็น่าจะเข้าใจเดียใช่ไหมคะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีคนถามมาเยอะมากๆเลย ในเรื่องของการถ่าย Story IG นะคะ ว่าได้ภาพที่ชัดหรือเปล่าเนาะจากที่เดียถ่ายมาคือภาพก็ชัดค่ะ แต่มันก็จะมีความเจิกบ่อยนิดนึงเวลาที่เราถ่ายเคลื่อนไหวซ้ายขวาเร็วๆเดินหน้าเดินหลังถอยหลังเร็วๆอะไรแบบนี้มันจะมีความแบบ เข้าใจเดียวปะแต่ว่าเรื่องนี้เดียวว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความเข้ากันของแอประหว่าง Instagram กับ iOS อะไรแบบนี้ค่ะ การแก้ปัญหาของเดียวเดียวจะเลือกถ่ายจากกล้องโดยตรงก่อน แล้วก็ค่อยนำเอาคลิปที่ถ่ายจากกล้องโดยตรงอันนี้มาใส่ใน Story IG ที่หลังนะคะ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาความเจอความเบลอๆของมันได้นะคะ ทุกคน เรามาต่อด้วยการถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากกล้องหลังก่อนเลยละกันนะคะสำหรับการถ่ายภาพกล้องหลังนะคะ รวมๆก็พอใจเหมือนเดิม ได้ภาพที่มีความคมชัด แล้วก็อมเหลืองตามสไตล์ของ iPhone เหมือนเดิมนะคะ คือถ้าใครเป็นคนที่ใช้กลุ่ม iPhone อยู่แล้ว และชอบ mood and tone ภาพของ iPhone อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าพอมันใช้ 16 อ่ะก็น่าจะชอบเหมือนเดิมเดี๋ยวคิดว่าถ้าใครที่แบบเปลี่ยนจาก 15 มา 16 แบบนี้เดี๋ยวว่าไม่น่าจะแตกต่างกันเยอะมาก และแทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะคะ ว่าอันไหนมาจาก 15 หรือว่าอันไหนมาจาก 16 แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบใช้จาก iPhone รุ่นเก่าๆเลยแล้วปรับมาเป็น 16 แบบนี้ค่ะ ภาพที่ได้อะคุณก็จะได้ภาพที่แบบว่าชัดมากขึ้น แล้วก็บวกกับ mood and tone สไตล์ iPhone เหมือนเดิมนะคะ มาต่อด้วยกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับกล้องหน้าเดียคิดว่าหลายๆคนน่าจะเน้นการถ่ายในรูปแบบของเซลฟี่เป็นหลักใช่ไหมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เขาทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ คือเดียรู้สึกว่ากล้องหน้าที่ถ่ายออกมามีความรับได้มากขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนตอนที่เดียถ่ายจาก iPhone 15 ใช่ไหมเดียจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยลงคอร์สคลินิกเลยได้ไหมทำไมรู้สึกว่าแบบสิวทรงสิวเสี้ยนมันถึงขุดมาเยอะขนาดนั้นล่ะจนทำให้เราต้องหยิบกระจกมาส่องเลยว่าเฮ้ยตัวจริงมันขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอมา 16 เนี่ยตอนที่เดียเปิดกล้องหน้าครั้งแรกนะเดียรู้สึกว่าเฮ้ยผิวดูดีขึ้นน่ะเพราะเดียรู้สึกว่ากลุ่ม 16 อ่ะเหมือนเขาจะลดเม็ดสีดำลงมาไหมทำให้เวลาที่เราถ่ายออกมาความขุดผิวของสีดำบนใบหน้าของเราอ่ะมันลดน้อยลงค่ะทุกคนทำให้การเห็นสิวทรงสิวเสี้ยนหรือการขุดสิวของเราอ่ะมันน้อยลงมานะคะแล้วเหมือนเขามีการใส่แบบว่าเม็ดสีแดงเข้ามาทำให้หน้าของเรามันดูมีความอมชมพูมากขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเลยก็คือเขามีการใส่โหมด undertone มาให้กับเราทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแสงสีก่อนถ่ายรูปได้นะคะอยากจะให้ผิวเราดูสว่างขึ้นอ่ะก็ปรับสีอยากให้ผิวเราดูอมชมพูมากขึ้นอ่ะก็ปรับสีแต่เอาจริงๆนะสถานการณ์จริงแล้วอ่ะเดียแทบไม่ได้ใช้เลยค่ะด้วยความที่เดียเป็นสายขี้เกียจในเรื่องของการ setting มากๆนะคะเวลาที่เดียจะถ่ายรูปออกมาเนี่ยเดียก็จะเปิดโหมดกล้องแล้วก็ถ่ายเลยเพราะว่าเดียขี้เกียจมานั่งทรงนั่งเซตอะไรแบบนี้แต่ก็คือต้องบอกก่อนว่าการที่เขาใส่มาให้กับเราอ่ะมันก็ดีกว่าไม่ใส่นั่นแหละคือตอนนี้ iPhone ก็คงจะเท้าใส่เอวแล้วก็มองหน้าเดียแล้วว่าแบบจะเอายังไง <laughs> คือใส่มาให้ก็ดีมากๆแล้วค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดียรู้สึกว่าเดียอยากให้เขาอ่ะใส่โหมด undertone มาในวิดีโอด้วยคือตอนนี้มันทำได้แค่ปรับตรงกล้องหน้ากับกล้องหลังที่เป็นโหมดถ่ายรูปเท่านั้นแต่ว่าโหมดวิดีโอมันยังไม่มีนะคะคิดว่าถ้ามีในโหมดวิดีโออ่ะน่าจะทำให้เดียใช้โหมดนี้ได้เยอะมากขึ้นเลยได้คืบจะเอาศอกเหรอ <laughs> ใส่มาให้ก็จะดีมากเลยค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คนถามมาเยอะมากๆเช่นเดียวกันค่ะว่า iPhone 16 เนี่ยหลังจากถ่ายรูปออกมาแล้วแสงสี drop ลงหรือเปล่านะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับ 16 แล้วเนี่ยไม่เป็นนะคะสวยยังไงก็สวยอย่างนั้นค่ะ ไหนๆนะคะเรารีวิวโหมดกล้องไปแล้วไม่พูดปุ่มนี้ก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าอุตส่าห์ใส่มาให้กับเราในกลุ่ม iPhone 16 เนาะนั่นก็คือปุ่ม Camera Control นะคะคือจริงๆแล้วอ่ะตอนที่เดียใช้น้องมา1อาทิตย์อ่ะเดียเคยรีวิวปุ่ม Camera Control ไปแล้วว่าสำหรับตัวเดียเองเดียไม่ถนัดเลยและเดียก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเดียมีน้องเขานะคะหลังจากการปรับตัวแล้วอ่ะเดียก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ถนัดอะไรเลยค่ะทุกคนคือด้วยความที่ปุ่ม Camera Control เวลาที่เราจะกดอ่ะมันต้องใช้แรงนิ้วในการกดพอสมควรทีนี้พอเราต้องกดมันด้วยแล้วก็ควบคุมความนิ่งของการถ่ายด้วยอ่ะภาพที่เราได้มันก็เลยมีความแบบสั่นๆนิดนึงถ้าเทียบกับการถ่ายโดยการสัมผัสแค่หน้าจออะไรแบบนี้ทุกคนเข้าใจปะ ปกติเวลาเดียจับโทรศัพท์เนอะทุกคนเดียจะชอบจับตรงกลางของเครื่องใช่ไหมแล้วเวลาที่เราถือถ่ายแบบนี้แต่ปุ่ม Camera Control มันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องแบบกระดึบกระดึบลงมาแล้วก็ถือแบบนี้ซึ่งสำหรับเดียเดียว่าเดียไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ถ้าแบบถ่ายแนวนอนอะไรแบบนี้เดียว่าระยะของปุ่ม Camera Control อ่ะมันโอเคมันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถกดได้นะคะซึ่งสำหรับเดียนะปุ่ม Camera Control อ่ะมันก็เลยเหมาะกับการถ่ายแนวนอนมากกว่าถ่ายแนวตั้งจากที่เดียใช้งานมาประมาณเดือนนิดๆแล้วเนี่ยเผลอๆมีก็ลืมอยู่ดีนะคะ มาต่อด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่รู้สึกว่าประทับใจมากได้มาแรกๆก็ประทับใจแล้วพอหลังจากใช้งานมาเดือนกว่าๆก็ยิ่งประทับใจเช่นเดิมนะคะก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอที่เขามีมาให้ใน iPhone 16 Pro ค่ะเดียเคยใช้กลุ่ม Pro Max ก็เดียรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักมากสำหรับเดียแล้วก็ใหญ่มากสำหรับเดียนะคะแต่พอเดียมาใช้กลุ่ม iPhone 16 Pro อ่ะเดียรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดอ่ะมันดีสำหรับตัวเดียมากๆนะคะดูคอนเทนต์ทำงานพิมพ์ดีอะไรต่างๆสำหรับเดียก็คืออยู่ในขนาดที่กำลังดีมากๆแล้วนะคะเวลาถือพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยก็สะดวกสามารถพิมพ์ดีดข้างเดียวได้ซึ่งสำหรับเดียแล้วในเรื่องของขนาดนั้นประทับใจมากๆเลยค่ะ เรามาต่อด้วยอีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะคะที่เดียว่าสำคัญมากๆแล้วหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะใน1เดือนกว่าๆเนี่ยนะคะเดียก็ผูกพันกับน้องเขามากขึ้นเนาะได้ใช้น้องในหลายๆสถานการณ์นะคะก็เลยเป็นอะไรที่ชัดเจนมากกว่าตอนที่เดียใช้1อาทิตย์มากๆเลยก็คือเดียว่าแบตเตอรี่สำหรับเดียแล้วนั้นมันหมดเร็วกว่าที่เดียคาดหวังไว้เยอะมากๆเลยค่ะคือถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์การใช้งานของเดียแล้วอะเดียจะใช้งานแบตเตอรี่นะคะต่อวันเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 6-10 ชั่วโมงคือไม่เกิน12 ชั่วโมงอะแต่ว่าในความคาดหวังของเดียเดียอยากให้มันอยู่สักแบบ16 ชั่วโมงขึ้นไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ไม่ได้ถึงตรงนั้นนะคะสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์หนักๆไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหนักๆหรือว่าถ่ายรูปหนักๆหรือว่าตัดต่อคลิปหนักๆเดียว่าอาจจะอยู่ได้น้อยกว่าที่เดียใช้งานด้วยซ้ำนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่การรีวิวนะคะของกลุ่ม iPhone 16 Pro เท่านั้นนะคะไม่ได้รวมกับ Pro Max หรือว่ารุ่นธรรมดาหรือว่ารุ่นพัดเนาะเรามาต่อด้วยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะก็คือในเรื่องของความร้อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างเดียกับน้องเนี่ยใครจะร้อนเร็วกว่ากันแข่งทำไมก่อน <laughs> กลุ่ม iPhone 15 Pro เนี่ยหลายๆคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาเลื่องลือในเรื่องของความร้อนเนาะดังนั้นเดียก็เลยลองไปเทียบดูว่าเฮ้ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าและเดียก็พบว่าเฮ้ยทำไมมันร้อนพอกันเลยล่ะแล้วก็ปริมาณความร้อนที่เดียสัมผัสได้อะคือไม่ได้รู้สึกว่าอันไหนร้อนน้อยไปกว่ากันเลยอะก็คือร้อนทั้งคู่จริงๆแต่ทีนี้มันก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าเราไม่ควรจะดูตอนเครื่องร้อนเนาะเราควรจะดูตอนระบายความร้อนค่ะเดียก็เลยโฟกัสหลังจากที่เครื่องมันร้อนแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนจะระบายความร้อนได้เร็วกว่ากันนะคะแต่ทำไมตอนที่เดียทำอ่ะเดียพบว่า15 Pro Max อ่ะมันหายร้อนเร็วกว่าละ <laughs> หรืออาจจะเป็นเพราะอะไรวะ อันนี้เดียก็เลยแบบไม่กล้าฟันธงเหมือนกันเพราะว่าในตัวเดียเองเดียไม่มี 15 Pro มันก็เลยอาจจะแบบเทียบเท่ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่พอ 15 Pro Max พอเครื่องมันใหญ่กว่ามันก็อาจจะระบายความร้อนได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดียจะไม่ฟันธงเรื่องนี้นะทุกคนเพราะว่าเดียว่าหลายๆคนก็จะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปสถานการณ์ของเดียมันเป็นแบบนี้แต่สถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะคะในเรื่องของความร้อนแต่ว่าตอนที่เดียเจอเดียเจอแบบนี้จริงๆในชีวิตประจำวันแล้วไม่ได้เน้นการถ่ายรูปหนักหรือไม่ได้เน้นการถ่ายคลิปหนักไม่ได้เน้นการเล่นเกมหนักหรือว่าตัดต่อคลิปหนักๆแล้วอะเดียพบว่าเครื่องอะก็ไม่ร้อนเลยค่ะเดียแทบจะไม่เจอเครื่องอุ่นเลยนะจะเจอแค่ตอนที่เดียแบบเน้นการถ่ายรูปหนักๆเน้นการถ่ายคลิปหนักๆเท่านั้นเองค่ะทุกคนแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เดียไปลอง test มานะคะก็คือความเร็วในการกดชัตเตอร์นะคะลอง test ดูว่าถ้าเดียกดชัตเตอร์รัวๆแล้วอะปริมาณภาพที่เท่าไหร่นะคะที่จะทำให้ชัตเตอร์อะมันเริ่มช้าลงนะคะเทียบกับ 15 Pro Max เหมือนเดิมนะคะเดียพบว่า 16 Pro อะเวลากดชัตเตอร์รัวๆแล้วอะมันเกิดการกระตุกอะเร็วกว่า 15 Pro Max ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกี่ยวกับ ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะ 15 มันเครื่องใหญ่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าจากที่ test มาเนี่ยมันเจอแบบนี้ เดี๋ยวขอมาเสริมนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ระบบ iOS ของ iPhone อะมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อย่างวันก่อนนะช้อปปิ้ง Shopee อยู่ดีๆ อยู่ดีก็ค้างไม่ให้เดียกดจ่ายตังค์ หรือว่าจริง ๆ แล้วน้องกำลังเป็นห่วงเรื่องการเงินของเรา ก็ไม่น่าใช่เท่าไหร่ แต่เดียวว่าเรื่องพวกนี้มันก็แก้ได้อะเนาะ มันเกี่ยวกับแบบพวกระบบ bug อะไรต่างๆของเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อ่ะให้อภัยให้อภัย เพราะว่าในเรื่องของความเสถียรการใช้งานระยะยาวเนี่ย เดี๋ยวว่าเขาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมเลย ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า คือเดียเป็นคนที่ใช้งานทั้ง iPad แล้วก็ MacBook ของเขาใช่ไหมเดียก็จะมีการส่ง AirDrop ไปไปมาๆเนี่ยค่อนข้างบ่อย เวลาที่เดียส่งผ่าน iPad หรือว่าเดียส่งผ่าน MacBook แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างช้ากว่า แต่เวลาที่เดียส่งผ่าน iPhone เครื่องเนี้ยเดียรู้สึกว่ามันเร็วมากๆ อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร หรือเกี่ยวกับเครื่องใหม่หรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เพราะว่า AirDrop เวลาส่งผ่าน iPhone 16 Pro อะมันไวจัง ก่อนปิดจบละกัน อันนี้ไม่รู้ว่าใครรู้สึกแบบเดียวหรือเปล่า ก็คือแสงสว่างจาก Always on Display อะมันชอบแทงตาเดียมากเลยอะตอนที่เดียใช้ 12 อะมันยังไม่ได้มีฟังก์ชัน Always on Display พอเดียมาใช้ 16 เนี่ยมันมีฟังก์ชัน Always on Display ใช่ไหมเดียก็เปิด Always on Display ใช้ตลอดอะนะคะ เดียก็จะชอบแบบว่าเล่นโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็เผลอหลับไป แต่ทุกครั้งเวลาที่เผลอหลับไปอะเดียจะต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกทุกครั้งเลย เพราะว่าแสงจาก Always on Display อะมันแทงเข้ามาลูกตาเดียค่ะทุกคน สุดท้ายเดียก็ต้องคว่ำโทรศัพท์ลงอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแสงจาก Always on Display อะมันปรับให้มืดลงมาได้ปะเฮ้ยเหมือนจะไม่ได้ด้วยทุกคน มันเหมือนจะมีแค่แบบเปิดกับปิดเท่านั้น เอ้า อย่างนี้เนี่ยถ้ามันแทงตาเดียกลางดึกอะเดียมีสิทธิ์แค่จะปิดหรือจะเปิดมันเท่านั้นถูกไหมโอ้ เฮ้ยบางทีก็อยากเปิดอะแต่เปิดแบบมืดๆเลยได้ไหมอะตอนนี้ iPhone ก็คงแบบเรื่องเยอะเนาะจะเอาหรือไม่เอา ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความรู้สึกที่แสนอัดอั้นกับน้อง iPhone 16 Pro มันมาจากความคิดเห็นของเดียคนเดียวเนาะถ้าใครรู้สึกเห็นต่างนะคะ ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้เลย เพราะว่าเดียว่าเรื่องพวกนี้นะคะ มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะ ต่างคนก็ต่างสถานการณ์นะคะ สิ่งที่พบเจอมามันก็แตกต่างกันค่ะ สามารถมาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะถูกใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่อยู่กับเดียจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปขอกำลังใจนิดๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดียไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย